ดาบน้ำพีจากจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นที่รู้จักของคนไทยทั่วประเทศ ว่ามีความคม ทนขนาดตัดเหล็กเส้นให้ขาดสะบั้นได้ในพริบตา แต่ท่านผู้ชมครับ ปัจจุบัน ยังไม่มีใครเคยพิสูจน์ให้เห็นว่า มีดพกบางๆที่ทำจากเหล็กธรรมดา มันจะอหังกา จนสามารถเชือดเฉือนเอากับเหล็กตะปูอย่างนี้ มีดคู่ใจในการเดินป่าจะต้องมีความคมที่แกร่งเกินตัวอย่างชนิดที่เห็น คือสามารถนำมาเฉือนเนื้อตะปูเล่นได้โดยที่ความคมของตัวมีดไม่เสียไป เมื่อเรานำมาส่องดูใกล้ๆ เราจะเห็นได้ชัดเจนขึ้นไปอีกว่า คมมีดไม่ได้บิ่นหรือว่าเสียรูปร่าง และยังสามารถนำมาพิสูจน์ความคมที่ติดตัวมาแต่ก่อนได้ ด้วยการโกนเส้นขนอย่างที่เห็น สิ่งที่น่าทึ่งที่พิสูจน์กันไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ คือผลงานการสร้างจากช่างเหล็กในตระกูลอีเติง